อืม ต่อไปเป็นเรื่องประพจน์ที่รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกัน การสมมูลกันคืออะไรแล้วนะ การสมมูลกันก็คือการที่รูปแบบประพจน์ทั้งสองมันมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณี วิธีที่ง่ายที่สุดในการทำก็คือการสร้างตารางค่าความจริง หนูอย่าลืมอ่านโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าจงตรวจสอบว่าประพจน์ต่อไปนี้สมมูลกันหรือไม่ ทำยังไง หนูก็ไปดูสิเขาให้ประพจน์อะไรมา ให้ประพจน์ P แล้ว not Q หนึ่งอัน อันนี้เป็นหนึ่งอันนะ อีกอันหนึ่งก็คือ not P หรือ not Q เขาถามว่าสองอันเนี้ยมันสมมูลกันไหม ก็คือสองอันเนี้ยมันมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีไหม อ่ะแล้วเราจะทำยังไง หนึ่งก็คือหนึ่งเลยนะ ก็คือสร้างตารางค่าความจริงขึ้นมา สร้างตารางค่าความจริงของตัวนี้กับตัวนี้ อ่ะ เรามาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกมีประพจน์ย่อยกี่ประพจน์ สองประพจน์ถูกไหม คือประพจน์ P และประพจน์ Q เวลาสร้างค่าความจริง ตารางค่าความจริงต้องสร้างกี่กรณี ก็คือสองยกกำลังสองเท่ากับสี่กรณี โอ้โห สี่กรณีสร้างบ่อยแล้ว อ่ะ P กับ Q สี่กรณีมีอะไรบ้างอ่ะ ก็คือจริง จริง เท็จ เท็จ จริง เท็จ จริง เท็จ อ่ะ แล้วก้อนแรกเราต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย ใช้ P มีแล้ว ใช้ not Q อ่ะ not Q ไม่มีก็สร้างเพิ่ม ก็ไปดูที่ช่อง Q ก็จะเป็นเท็จ จริง เท็จ แล้วก็จริง เสร็จแล้ว อ่า รู้ตัวนี้แล้ว รู้ตัวนี้แล้ว เสร็จแล้วก็หาอะไร ก็หาว่าไอ้สองตัวนี้เชื่อมกันได้อะไร ก็คือหาว่า P แล้ว not Q เชื่อมกันได้อะไรถูกไหม อ่ะ ตีตารางก่อน ตีตาราง ตีตาราง ตีตารางก่อนเพื่อความสวยงาม อ่ะ มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายอะไร ถ้าแล้ว P เชื่อมกับ not Q ด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าแล้วกรณีไหนเป็นเท็จ กรณีจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ แค่กรณีเดียว กรณีที่เหลือก็เป็นจริงหมด ก็มีกรณีแรกใช่ไหมอ่ะ จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ ที่เหลือก็เป็นจริง เป็นจริง เป็นจริง อ่ะ เราได้มาแล้ว ตารางค่าความจริงของก้อนที่หนึ่ง ต่อไป ก็หาตารางค่าความจริงของก้อนที่สอง อ่ะ เดี๋ยวเราทดไว้สักหน่อยดีกว่า ตารางค่าความจริงของ P แล้ว not Q ต่อไปหา ตารางค่าความจริงของ not P หรือ not Q อ่า หนูจะเห็นว่าเวลาเขาถามว่าประพจน์มันสมมูลกันไหมเนี่ย แน่นอนว่าไอ้สองประพจน์เนี้ยมันจะมีประพจน์ย่อยๆเท่ากันแน่นอนแน่นอน นี่มี P กับ Q ถูกไหม นี่ก็มี P กับ Q เพราะฉะนั้นตารางค่าความจริงมันต้องมีจำนวนเท่ากัน อันนี้มีสองมีสี่อันนี้มีสี่กรณี แปลว่าอันนี้ก็ต้องมีกี่กรณี ก็ต้องมีสี่กรณีเหมือนกัน อ่ะ ลงมือเขียนประพจน์ย่อยก่อน ประพจน์ย่อยคือประพจน์ P กับ Q อ่ะ แล้วดูซิในโจทย์เราต้องใช้อะไร ต้องใช้ not P กับ not Q ด้วย ก็ต้องหาเพิ่ม เสร็จแล้วต้องหาอะไรต่อ ก็หา not P หรือ not Q เลยถูกไหมอ่ะ สร้างตาราง เขียนตาราง เขียนตาราง อ่ะ ทุกครั้งเลยนะ เวลาที่หนูสร้างตารางค่าความจริง หนูต้องใส่ประพจน์ย่อยลงไปก่อน แล้วค่อยไปดูโจทย์ว่าโจทย์ใช้อะไรก็ค่อยหาเพิ่มลงไป อ่ะ P เป็นอะไร ก็เป็นจริง จริง เท็จ เท็จ Q ก็ต้องเป็นจริง เท็จ จริง เท็จ not P ต้องเป็นอะไร not P ก็ไปดูที่ P ดิเนาะ ก็เป็นเท็จ เท็จ จริง จริง not Q อ่ะ not Q ก็ต้องเป็นเท็จ จริง เท็จ จริง อ่ะ not P หรือ Q ก็คือสองช่องนี้ถูกไหม เชื่อมกันด้วยหรือกรณีไหนไม่เหมือนคนอื่น คือกรณีเท็จหรือเท็จที่เป็นเท็จ ก็มีแค่ช่องเดียว ก็คือช่องนี้ ที่เหลือเป็นอะไร ที่เหลือเป็นจริงหมดเลย เสร็จแล้ว อ่ะ หนูดูนะ อันนี้คือช่องนี้ อันนี้คือช่องนี้ เขาถามว่ามันสองอันสมมูลกันไหม เราก็มาเทียบช่องสิ ช่องนี้กับช่องนี้ ค่าความจริงมันตรงกันทุกช่องไหมอ่ะ ตรง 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 ค่าความจริงเหมือนกันทุกช่องเลยแบบนี้ เราก็สรุปได้ว่า ดังนั้น P แล้ว not Q สมมูลกับ not P หรือ not Q นั่นเอง แต่ว่าเวลาที่ครูทำเนี่ย ครูก็จะไม่สร้างตารางแยกแบบนี้ เพราะว่าหนูครูจะเห็นหนูจะเห็นว่า P กับ Q สองตารางเนี้ยมันใช้ร่วมกันได้ เราก็จะเขียนติดกันไปเลย จะรวมตารางไปเลย แต่ถ้าใครงงหรือไม่ถนัด หนูก็สร้างสองตารางแบบนี้แยกก็ได้ตามความเข้าใจ ครูไม่บังคับ ขอแค่หนูทำเป็นแล้วได้คำตอบ หนูสามารถรวมตารางก็ได้ หรือหนูจะไม่รวมก็ได้ เอาตัวรอดเป็นยอดดี โอเคไหม ที่เหลือก็ลองทำเอา ลองลอง ต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้เนาะว่าทำได้ไม่ได้